Talk to me. Spill the secrets you've been keeping. Life cuts deep. Let me help pick up the pieces. You're not alone, I'm by your side. Don't you know, don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire. No matter what.
ลุยกันลุยกันโอ้โหเสียงบรรยากาศแถวนี้นะครับแบบว่าคลึกคลื้นเหลือเกินนะ มาดูซิว่าจะมีผล กับสมาธิในการบินของพี่ไม้หรือไม่ arm switch ครับพร้อมกันแล้วก็ ไปกันโลดไปเลยไอ้หนูน้อย มาครับวันนี้นะครับพี่ไม้จะ test นะครับเป็นลำ ห้านิ้วนะครับ ตัวนี้พี่ไม้ใช้ frame นะครับก็คือเป็น frame ของ Mark โฟร์ นะครับ แล้วก็ ใช้ เอฟ ซี นะครับเป็นของ Hobby Wing นะครับผม เอฟ เจ็ด นะครับ อี เอส ซี นะครับ เป็นของ Rush นะครับ Rush FPV นะครับหกสิบแอมป์เนาะ เริ่มแรกเอาไงกันดีเดินทางกันก่อนไปโลด ใบนะครับตอนนี้พี่ไม้ใช้ใบของ อี ที เอส ห้า นะครับซึ่งมันจะเป็นใบที่ค่อนข้าง พี่ไม้ว่ามันนิ่งนะครับนิ่งนิ่มนะครับแล้วก็ คมนะครับแต่ว่าไม่ค่อยเน้นฟรีสไตล์จ๋านะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าบินลักษณะของ flow flow แบบนี้นะเลี้ยวนะครับ เลี้ยวสวยนะครับอาการเบรกดีนะครับ แต่ว่าจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคนะเห็นไหมมันจะดูเป็นออกเป็นใบที่แบบดูแล้วการบินมันสไตล์แบบนุ่มนวลมากกว่านะครับมากกว่าที่จะจุยส์แบบ จ๋าๆนะอ่ะลองดูกันบ้างนะครับ Back Flip and Roll นะครับโอเคนะทำได้ดีนะครับ นี่เป็นลำ สี่ เอส นะครับพี่ไม้ใช้แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่ง ความแรงขนาดนี้นะครับโอ้โหสบายๆนะครับสำหรับมือใหม่นะใครที่ บินนะครับพี่ไม้คิดว่าประมาณสัก หนึ่งถึงหก เดือนนะ หนึ่งถึงหก เดือนนะที่บินฝึกซ้อมนะครับในส่วนของ M Mode นะครับหรือว่า Acro Mode นะครับแบบที่พี่ไม้บินนะโหมดที่พี่ไม้บินในขณะนี้นะ พี่ไม้ว่า สี่ เอส นะครับกำลังดีนะครับเหมาะสมนะครับมันไม่แรงจนเกินไปนะ ซึ่งความเร็วขนาดนี้นะครับพี่ไม้ว่ามันเร็วมากแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ดูนะเดี๋ยวพี่ไม้จะ test นะครับทั้งในส่วนของการบินแบบฟรีสไตล์แล้วก็ test อาการลำนะครับอัตราการเร่งดูนะดูนะ ดูความแรงนะ ไป แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะสุดขอบสนามฟุตบอลเลยนะ เออแรงนะครับเอาใหม่นะเอาใหม่นะดูให้ดีนะดูความแรงนะ อัดเต็ม stick โอ้โหหายนะ หายครับสนามฟุตบอลนี่คือแบบสุดเลยนะครับ แรงมากเร็วมากนะครับซึ่งในการบินจริงอ่ะเราบินไม่ถึงขนาดนี้นะส่วนมากเราบินแค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยดูนะ โอ้โหเร็วนะครับเร็วอ่ะเดี๋ยวพี่ไม้ให้ดู ในส่วนของ อ่าแรงต้นนะครับ speed อีกรอบนึงนะดูให้ดีนะครับ อ่าพี่ไม้อัดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดู โอ้โห เอาไม่อยู่นะมือใหม่เอาไม่อยู่นะครับถ้าบินเร็วขนาดนี้นะครับไม่ไหวนะ พี่ไม้จะถ่ายมือนะครับถ่ายนิ้วให้ดูนะครับดูนะเวลาที่บินปกติเราจะใช้ throttle แค่ประมาณ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับมาดู yaw spin หนึ่งร้อยแปดสิบถอยหลังโอ้สบาย เมื่อกี้ไหลมาก็ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เมตรเลยนะ ไม่มีปัญหาครับนะชุดนี้นะครับดูครับ yaw นะ คมนะครับคมกริบเลยนะครับยิ่งใช้ใบ เอส ห้า ด้วยนะ control ง่ายนะครับ เลี้ยวง่ายนะครับเนี่ยดูนะคมนะครับเบรกปุ๊บก็หยุดแบบนุ่มนวลนะครับมันแบบไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะ แต่ข้อเสียของ เอส ห้า คือใบมันค่อนข้างหักหรือแตกง่ายนะครับก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยโอ้ มาได้อีกสักรอบขึ้นไปเลย เดี๋ยวพี่ไม้จะลงแบบจ๋าๆเกือบถึงพื้นเลยนะ ว้าว โอเคครับสนุกครับลำนี้นะครับถือว่า เฉียบครับอีกลำหนึ่งนะครับ ออเดอร์มานะครับก็เป็นนักเรียนพี่ไม้นะครับที่ฝึกซ้อมโหมด M นะครับยังไงก็นำไปบินให้มีความสุขสนุกสนานนะครับ ร่วงหล่นเป็นเรื่องธรรมดานะไม่ต้องไปซีเรียสนะ มันต้องมี แตกหักเสียหายอยู่แล้วนะครับมาดูวิวภูเก็ตกันเฮ้ยภูเก็ตก็มีทะเล สวยงามครับอ่ะ inverse yaw spin ครับหมุนเข้าไปโอ้ โอ้พี่ไม้อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่น ไปครับเอาละไม่น่ามีปัญหาครับไฟล์นี้สบายมาก สวยงามครับเรียบร้อยนะ หอมปากหอมคอนะครับถือว่า test กันเต็มระบบเลยทีเดียวนะครับกับลำนี้เนาะ ซี เอส นะครับ มอเตอร์ T มอเตอร์นะครับ สองพันสี่ร้อย เค วี โอเค ลงตัวครับ ไปเดี๋ยวเรามาเหลากันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เอาล่ะ full set นะครับ นี่พี่ไม้แบบ จัดเต็มเลยนะ ก็คือใส่กล้องให้ด้วย เดี๋ยวตอนที่ นักเรียนไปบินนะครับ จะไม่ได้ใส่กล้องตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลำจะพุ่งกว่าเมื่อกี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่พี่ไม้ test เนี่ยพี่ไม้ก็จะ test ให้เห็นเลยนะครับว่าถ้าวันหนึ่งที่เราใส่ full set อ่าลืมนะครับโอ้โหมอเตอร์สบายมากนะครับ มอเตอร์นี่คือแบบเย็นฉ่ำนะ พี่ไม้บินเมื่อสักครู่นะ แบตพันห้าร้อยมิลลิแอม บวก Action ทู เข้าไปด้วยนะ ลงมาจอดนี่คือมอเตอร์เย็นฉ่ำนะครับ ทั้งวันนะครับบินได้สบายนะ แบบนี้นะครับ มีแบตก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ เวลาที่นักเรียนซ้อมนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเซตมอเตอร์มันร้อนนะครับ มันจะต้องต้องพักนะ มันต้องใช้เวลาในการพักเพื่อให้ อ่ามันลดอุณหภูมิลงนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับที่พี่ไม้เซตให้นะครับ ก็คือบินได้ต่อเนื่องเลยนะครับสิบ flight ก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถที่จะบินได้สบายๆนะ อาการบินนะครับตามคลิปเลยนะครับ บินได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าพี่ไม้บินให้ดูแล้ว ที่เหลือก็จะอยู่ที่นักเรียนนะครับ ที่จะไปฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็บินตามให้ได้ เมื่อสักครู่นะ พี่ไม้บินทั้ง บินต่ำนะครับ ตามแนวหญ้านะ แล้วก็บินขึ้นสูงนะครับ บินลักษณะแบบร่อนนะครับ ไหลแล้วก็บินเดินทางไปนู่นนะครับ คร่าวๆก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ แล้วก็บินกลับมานะครับฟรีสไตล์นะครับ ให้เห็นท่าทางความกระฉับกระเฉงนะครับ รวมถึงให้เห็นลักษณะของการ shoot ด้วยนะครับ ความแรงนี่คือเหลือๆนะครับสำหรับ สี่ เอส นะ บินได้แค่นี้คือสบายแล้วนะครับ นักเรียนที่เริ่มต้นนะครับ ก็ให้บินนะครับ ความเร็วก็แค่ประมาณนี้ก่อน พี่ไม้มั่นใจว่าคงจะบินไม่เร็วเท่าที่พี่ไม้บินเมื่อกี้หรอกนะครับนะสำหรับการฝึกเบื้องต้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการรักษาระดับนะครับ แล้วก็เลี้ยวหลบนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือๆแล้วครับ สบายๆนะ ชุดนี้นะครับก็ใหม่เกือบจะทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นมอเตอร์กับเฟรมนะครับ อย่างอื่นก็ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ บินกันได้แบบยาวๆแน่นอนนะครับ เฟรมตัวนี้เนี่ยหาซื้อง่ายนะครับ ราคาไม่สูงนะ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อมาเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ขาก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เวลาร่วงหล่นนะครับ หักเสียหายนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตนะครับ เมื่อบินเก่งแล้วนะครับ มีความถนัดมีความชำนาญแล้วนะครับ เราก็ค่อยขยับนะครับจาก สี่ เอส นะครับ ก็คือขึ้นไปเป็น หก เอส นะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ หก เอส นะครับ ก็เปลี่ยนมอเตอร์กับแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์อย่างอื่นรองรับหมดแล้วนะครับ หรือถ้าไม่เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวพี่ไม้พันให้ใหม่นะครับ ก็จะพันให้สำหรับ หก เอส นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยส่วนมากเราจะบินกันอยู่ที่ประมาณสัก สอง เดือนประมาณนั้นแหละครับเนาะ สองเดือน สาม เดือนนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นช่วงที่เราก็เริ่มนะครับ ที่จะมีความชำนาญในการบินแล้วนะครับ แต่ส่วนมากนะ คนส่วนมากที่บิน สี่ เอส เนี่ยบินประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะ บินซ้อมบินฝึกเนี่ยประมาณขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถึงจะไปเปลี่ยนเป็น หก เอส นะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ ใครจะเปลี่ยนช่วงไหนยังไงก็ได้นะครับ ก็ดูนะฮะ ดูในส่วนของ skill ทักษะของตัวเองเป็นหลักนะครับ โอเค ตามนี้นะ สบายมากนะครับ บินได้อย่างสวยงามนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเจอกับพี่ไม้ใหม่นะครับ ในคลิปตัวต่อไปนะครับ แล้วมาลุ้นกันดูว่าจะเป็นลำไหนรุ่นไหนนะ เจอกันใหม่ครับผมโย่